ทีมงานว้าวุ่น <laughs> ทีมงานว้าวุ่น เราได้หลายอยู่บ่งัวมื้อนี้
ได้ตัวเดียวเลย ผมตัวเดียวหั่น
ฮะ ได้ตัวเดียว
เออ ผมตัวเดียว
งัวหลายอยู่ได้ตัวเดียว แสดงว่ามาให้ถืก ครับ มาให้ถืก แต่บ่มีผู้ปล่อย โอ้ ครับผม เจ้าเฮ็ดหยังหมอโหนดบัดนี้
บ่ยอมขึ้นไว้หลาย
ขึ้นรถเจ้า เท่าใด เท่าใด
งัวดื้อครับ
นี่แหตัวมันตื่นคน
งัวตื่น ลบเจือได้เจ้า เสือกสองเส้นสามเส้น
มันนั่นตื่นซื่อๆ ไอ้
เขากะแหลมเขา ดึงดีๆ ดึงดีๆ โอ้ เสือกสองเส้นครับ คล้องใส่ง่าไม้ไว้หั่นพี่น้อง เพิ่นสิเอาขึ้นรถ นี่ครับ ไปไป บักหล่าขึ้นรถไป ขึ้นรถ ขึ้นรถ เออ มันสิขึ้นรถดี เออ แล้ว งัวไผนอแม่นี่ ขายแล้ว เจ้าของใหม่
ของเจ้า เขาเจ้าซื้อบ่
ปลาสุกบ่
เขาก็เริ่มครับ
โอ้ ในห้างเพิ่นซื้อ
โอ้ ห้างมันซื้อแล้ว 22 บ่ให้เริ่ม ครับ แม่ฮ้าง
ย้อนเจ้าเดี๋ยวว่า 30,000
แม่ฮ้างมหาเสน่ห์ 22,000 ครับ ไปแล้วพี่น้อง ลูกกระทบจังหน่อยครับ มาเบิ่งพ่อเสแดงได้หยังมาครับมื้อนี้
ของน้อยครับ ของน้อย
ไส้น้อย
ไส้น้อยครับ
ชาโลเล่น้อย
งัวเล่น้อยกับแดงน้อย งัวเลี้ยงก็มี
โอ้ กับลูกผสมหนึ่งตัวหนึ่งครับ แม่นางน้อยชาเล่นั่นเท่าใดพ่อเสแดง
คู่นี้ว่าสิเอา 25 ครับ 25,000
แพ็คคู่
แพ็คคู่ครับ
แยกบ่พ่อ
แยกก็แยก
อ่ะ แยกก็ได้ ถืกตัวละ 12,500
12,500
เอาเบิ่งกันนะ ผู้ใดมัก ครับ สองแบบสองสไตล์ครับพี่น้อง ความสูงสิ 130 อยู่พี่น้อง ครับ เนื้อโตดีเด้พี่น้อง ตัวนี้เหลื่อมใสดี ทั้งเครื่องดำ อยากสีดี โครงสร้างดีครับ แต่ว่าอยากตกน้ำเลี้ยงจักหน่อย
ครับ
เอาไปใส่อาหารให้ครับพี่น้อง ตัวแดงๆ นะ อ่ะ มาทางชาเล่นี่
ตัวนี้ออกเล่
ครับ ความสูงกับสูสีครับพี่น้อง ขุนก็ได้ เลี้ยงก็ได้ครับ ตัวแม่ สองแบบสองสไตล์ เอาเลือกเอา แพ็คคู่เท่าใดก็พ่อ
แพ็คคู่ 25 ครับ
25,000
ครับผม
ถ้าแยกกะ 12,500
ครับผม
ถืกปานน้ำพี่น้องเอ้ย
น้ำยังต่อได้อีกนิดนึงครับ
ได้คุยกันได้อยู่จักหน่อย
ครับ กับสมราคาว่าเสแดงของถืกพรเจริญครับ
ครับ เบอร์โทรครับผม
080
080
005 2289 ครับ
พ่อเสแดงพรเจริญของถืกครับผม ครับผม ขอบคุณครับ ฝากพ่อเสแดงครับพี่น้อง
คันหมอตู้บอกมันจะขายเรา
ได้บ่ล่ะ
บ่ได้
เท่าไหร่ได้
เอา 2,000 ไป คันจะเอาไป ย้อนลงไป เอาตัวละพัน บ่ มันอยู่เราอีกเยอะ
12 บ่ได้ดอก
ตัวละหมื่นแล้ว ตัวละ 12 หมื่น
มันเดินบ่ไหว
เด้อเลยแม่ สวัสดีครับ
ครับผม
เอา 1,200 เสี่ยวกู
บ่ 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 อย่ายันซื้อไหน
1,200 นี่
2,000 2,000 22 ถืก
1,200 นะ
แม่ลูกบ่ ใจนั่น
แม่ลูกนะ
ครับ
มึงจะพูดอะไรโดดแบ่งกูเทื่อนี่
โอ้ย แบ่ง แบ่ง แบ่งขาย
จบ จบ
บ่ได้ บ่ได้ บ่ได้
ได้
2,000 คัน 2,000 ขาย
ไป
ซื้อรถมันถืกลงหัว
มันบ่ถืกหรอก คันถืกกูซื้อแล้วเฮ้ย
เอ้ย
อย่าเว้า อย่าเว้า
แม่มันน่ะเป็นห่วงแม่มันน่ะ
มันบ่ล้มดอกแม่มันน่ะ คันมันล้ม
เอา บ่ได้เฮ้ย เดี๋ยว บ่ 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 เขาบ่ขาย เขาไปเอางัวลงก่อน บ่แม่น
ได้เสียว 500 แล้ว แต่ว่ามันเบิด เข้าใจบ่นี่
บ่ขาย
แบ่งกัน
500
แบ่งกันได้บ่นี่
คัน 2,000 ขาย
2,000 ได้
เมียมันจะคนมันก็เอายากกระดอกกระเดียดเดียว
แล้วไปถามเรื่องเมียเขามีผู้เดียว ถามคนนี้มันผัว
บ่ มันเว้ายากเกินนะ บ่ แล้วไปเท่าไหร่นั่น
1,200
1,200 ซื้อ
มึงสิขายอะไรโดดเดี๋ยว
เออ
สอง คันรู้นะเนาะ
มึงอย่าเว้า
บ่ เขาไปเอางัวลงมาก่อน บ่แม่นอย่างนี้ บ่ คันบ่ซื้อเลยนะ เขาบ่ได้เป็นหยัง มันถืกเราซื้อรถ
ไว้ให้เล่ม
นี่นะ ไว้ให้เล่ม ค่อยไหลพงถือกัน
ของ เอาไว้ให้กินน้ำมันเลยนะ
โอ้ย ได้ยิน เจ้าได้ขาย 3,000 นี่งัวนี่ ข่อยปันอยู่นี่ บ่แม่นว่าข่อยบ่ปัน
3,000 ก็เอาหลายกว่าหั้นนะ
ไป
จบ
บ่ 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 ยังขายบ่ได้ เฮ้ย มันถืกซื้อให้เขา
โนด
บ่ได้ถือ 12 ก็ขายได้
อย่าใส่แผลคนหุ่มหลาย ขันคนหุ่มหลาย โอ้ย บ่
เบิ่งเรา เบิ่งเรา เบิ่งเรา
เอาเขาจะเป็นย่อป่าได้แม่มันนี่มัน
บ่ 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 เฮ็ดจังได๋ ลูกคนให้
แบ่งกันแล้ว
งัวนี่
แล้ว แล้ว แล้ว
บ่ได้ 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 คัน 2,000 ยังขาย มันบ่ได้กำไร เดี๋ยวกูก็ซื้อเหล้าเฮ็ดใบหยัง หาซื้อเหล้า
กูกินเหล้ากับมึง
เดี๋ยว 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 อย่าหายกัน เอาแต่งก่อน บักใดสิเข้าคิวต่อ เอาบักนี้เข้าคิวต่อไหม
จบ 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 2,000 2,000 เขารอ
มาแต่ใส่เหี้ยบ่มี
2,000
ปล่อยแม่ไปแล้ว เหลือแต่ลูกบ่บัดนี้
แม่มันเขาขายแล้ว
ขาย 25 เหลือแต่ลูก
ลูกมันเท่าใด
ลูกเท่าใดก่อน เหลือ 6,000 แม่ขาย 23 บัดทีนี่ 25 25 25 เหลือลูกอยู่ 6,000 ถ้าเป็นโคมก็ตกอยู่ 31,000 ไปแล้วครับ แยกลูกแล้ว ลูกตัวผู้นี่ผู้ใดน้อสิได้ไปเลี้ยงพี่น้องเอ้ย
ถามเท่าไหร่ครับ ถาม
17,500 ได้ยินเพิ่นว่าตัวละ 17,500 ครับพี่น้อง งามครับ เหลื่อมใส แต่ว่าห้อยพลครับพี่น้อง เจ้าของเพิ่น ถ้าเอาไปเลี้ยงนี่คักครับ เหลื่อมใส เป็นตาเลี้ยงครับ สอใส เล็บดีพร้อมพี่น้อง ความสูงสิประมาณ 137 38 บ่ขาดดอกพี่น้อง ตัวละ 17,500 ครับพี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นฮ้องมาใส่กันว่า เจ้าของเพิ่นนั่งอยู่กกมะขามพี่น้อง เพิ่นขายหลายปานใดบ่นี่
ขาย 26,300
หือ
26,000 เออ 46,300
46,300 มันเป็นโคมบ่
ครับ สามตัว
โอ้ สามตัว
ครับผม
46,300
46,300
ครับ ผู้น้อย โอ้ ผู้ใหญ่เติบตัวหนึ่ง แม่นางตัวหนึ่งครับพี่น้อง แม่นางใหญ่เติบแล้ว กับแม่ใหญ่ครับ สะเหล่ 46,300 โอ้ อ้วนดีแท้ แม่นางเล่ตัวนี้ มันเป็นแม่ลูกกันเบิดบ่นี่
แม่นครับ
ครับ ส่งลูกดีครับแม่นี่ ส่งลูกดีให้เนื้อดี 46,300 ครับพี่น้อง พี่น้องว่าราคาเป็นจั่งใด ตัวนี้ปล่อยแล้วครับ เสร็จหางใหญ่ หางใหญ่เข้าสนามมื้อนี้ ปล่อยไปอยู่ 18,600 ครับ ทีมงานห้อยอิน คุยกันอยู่ชั่วโมงหนึ่งแล้ว สัวสิได้ครับพี่น้อง สัวสิได้ 18,600 โครงสร้างดีครับ อายุแก่ครับ สูง 145 พุ้นละพี่น้องนี่ 18,600 ครับ ไป สายขุนครับพี่น้อง หางใหญ่กำลังแล่นหา ตัวนี้ 11 ครับ เขาเจ้าให้ แต่ว่ายังปล่อยกันบ่ได้ครับ ส่วนมากมีแต่มาให้หมื่นกับสูสีรอดหมื่นครับตัวนี้ อ่ะ ก็เป็นบรรยากาศครับ การซื้อขายอยู่สนามห้วยหินลาดครับพี่น้อง ส่วนมากก็จะให้เบิ่งเป็นบรรยากาศการซื้อขายรวมๆ ครับพี่น้อง การซื้อขายอยู่สนามนี้เขาเจ้าก็เอาไปปล่อยต่อครับพี่น้อง ปล่อยต่ออยู่สนามใหม่ครับ สนามใหญ่ทั้งโคกเจริญครับ อ่ะ สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ